สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครสกลนครวสัน
ก็ถือไปบ่อยๆครับผม
ไงคะกับทำงานกับเหล่าชะนี
และวิทยาการจัดการนะครับ
น่ารักมากค่ะไอ้เต้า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 ความรัก
สาขาการจัดการการบัญชีการเงินการตลาด
อันนี้ด้วยนะคะ
안녕하세요 ดัตมิดาไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยนะคะ ประจำสาขาเคมีประยุกต์ของเรานั่นเองนะคะ เรียงไล่เรียงจากใครดีให้ผู้ที่
อาวุโส
หนูไม่ได้พูด
No.
ให้ผู้ที่อ่า ทรงคุณวุฒิท่านแรกเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
อาจารย์นงรักนะคะ ค่ะ
แบบปวดกรามเนี่ยเธอ ท่านสุดท้ายค่ะ The last one ของเรานะคะเชิญเลยค่ะพี่
พี่อะไรนะ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตุ้ยค่ะ
ฉันได้ยิน ฉันได้ยิน พี่อีกนิดหนึ่งนะคะอีกนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยนะคะ ไม่ใช่พี่หญิงนะคะบาง
ทุกคนก็เรียกว่าพี่หญิงก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ พี่ก็จะน้อมรับไว้พี่ก็จะหันใครเรียกพี่หญิงพี่ก็จะหันเหมือนเดิมนะคะ
สโล สโลแกนของพี่นะคะก็คือ เชี่ยวชาญทุกอย่าง ยกเว้นงานตัวเอง โอเคค่ะ
หนูชอบค่ะหนูชอบยังไงก็ฝากสาขาเคมีประยุกต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
นะ
เพราะว่าสาขาเรานะคะถึงจะมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ และสาขาเราเป็นสาขาที่สวยและรวยมากค่ะ เราคุยกันคนละเรื่องเดียวกันค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่าน
ท่านไหนคะ
ไปค่ะท่านนี้แล้วกันค่ะ เป็นคนที่มาทำงานกับแก๊งเรานะคะ ใหม่ ซึ่งปกติแก๊งเราจะเป็นแก๊งสาวสวย แต่วันนี้มีหนุ่มหล่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะกล้องหันมาทางนี้ค่ะนี่นี่ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อบัณฑิตวิริยะเจริญกิจนะครับ หรือพี่ต้นนะครับ เพิ่งอ่าได้มา ร่วมถ่ายทำรายการ เป็นเบื้องหลังนะครับ
เราจะมีสาระกันมากๆเลยนะคะเราทำงานก็คือมีสาระตลอด
ครับ
แล้วก็หนึ่งความรู้สึกที่หนูรู้สึกประทับใจมากๆนะคะที่ทำงานร่วมกับพี่ต้นก็คือ เราไม่จำเป็นว่าต้องเครียดกับงานนะคะเราทำอะไรเราก็ทำค่ะกระยามันค่ะทำโลดค่ะอย่าไปตึงนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงแฟนคลับของเราที่สี่แสนคนที่กำลังดูอยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะ
อ่า jump cut อาจจะไม่สู้ชอนนะครับ แต่ก็ยังพยายามครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครสกลนครวสัน <laughs> สกลนครนะคะ ทุกๆคนนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวไทยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับพี่น้องชาวไทยที่เพิ่ง เรียนจบใหม่ ก็คือทุกก็คือแย่งซีนฉันแล้วค่ะทุกคนถึงฉันจะพูดอีสานฉันจะว่าสั่นว่าไปตอนนี้นะคะเราก็เจอนะคะ ดาราเซเลบริตี้นะคะของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครของเราแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปพูดคุยนะคะกับเหล่าดาราของเราเลยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกแบบตื้นตันดาโอ้ตื้นตันใจมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้อ่าตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตื่นตั้งแต่หกโมงค่ะ เพื่อที่จะมาเรียกบัณฑิตตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้า
ว้าว อ่ารู้สึกความรู้สึกในการแบบยากง่ายของการทำงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าทำมาก็เอ่อเกือบจะยี่สิบปีแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ professional แล้วกันค่ะคือความ professional นะคะ
ไม่ต้องบอกอายุ โอเค ค่ะ
ข่าวสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรไปถึงเหล่าแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านคะ
โหเอ่อช่วงนี้นะคะ ใครมีลูกมีหลานนะคะ ที่กำลังหาที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
ก็จะต้องมองหาที่แรกคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครค่ะ
เตะค่ะโอเค
เพราะว่าที่นี่เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำใกล้บ้านคุณ
แน่ดูอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากบุตรหลานทุกท่านนะคะ มาเรียนกับเราได้ที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่
ขอบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคค่ะ
โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซเลบริตี้ทีมงานสวยของเราค่ะ เริ่มกันที่ นี่เราก็กำลังปิดกองกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
พี่รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก แม้ว่ามันจะยังหนักอกอยู่ก็ตาม
เอ่อคลิปหน้าเราทำอะไรกันดีคะพี่ตุ้ย
คลิปหน้านี่ยังนึกไม่ออกขอให้ตัดคลิปแรกออกไปก่อนค่ะ
อ่ะ
ให้ได้เผยแพร่ก่อนออกอากาศก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากนั้น พอได้รับ feedback จากทางบ้านหรือพี่ๆน้องๆที่กดไลค์กดแชร์
เปลี่ยนภาษาติ๊ด
กดติดตาม เสร็จเรียบร้อยแล้วกะจะมีคลิปต่อไปขึ้นมาให้ทันทีเลยพ่อแม่พี่น้องทางบ้านไทยสนใจ
เปลี่ยนภาษาติ๊ด
ที่จะหา ที่สนใจที่ส่งบุตรหลานที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ เค ยู เอส อี นะคะ เกษตรศาสตร์ University
เฉลิมพระเกียรติสกลนครแคมปัสนะคะ
เฉลิมพระเกียรติสกลนคร yeah นะคะ Welcome to เค ยู ซี เอ ซี ค่ะ
ไปดูกันที่อ่าคนดังนะคะอีกคนนึงแล้วก็เป็นคนที่สำคัญมากๆของคลิปนี้ถ้าไม่มีเขานะคะ เราก็จะไม่มีคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เปียกคนสวยที่สุดเลย
เอ่อรู้สึกยังไงคะวันนี้สำหรับการได้รับบทบาทหน้าที่สำคัญในการที่ทำงานร่วมกันวันนี้
อ๋อวันนี้น่าจะเป็นบทบาทคือเป็นแผนก หาอาหาร แล้วก็แบกหามนะคะ
แล้วก็ให้อาหาร
ขอบคุณพี่เปียวมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกท่านหนึ่งเลยค่ะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเขานะคะ สวัสดีค่ะคนถือไฟ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกสนุกครับผมแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินไปกับงานนะฮะ
อืม คนแข่งจังเลยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปถึงน้องๆที่กำลัง ชมอยู่นะคะ
ก็ถือไฟบ่อยๆครับผมจะได้แบบ แข็งแรง
วันนี้เราหน้าที่เป็นอะไรนะคะ
ทำหน้าที่เป็นเอ่อเด็กถือไฟครับ แล้วก็เป็นพิธีกรครับผม
ตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่าคะ
สถานะหัวใจก็โสดครับผม
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
ถ้าอยากติดต่อติดต่อได้ที่ช่องทางไหนคะ
ไม่บอกครับครับ
เออมาเรียนด้วยกันอย่างเดียวนะจ๊ะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคนนึงแล้วกันนะคะ ที่มีส่วนสำคัญของคลิปเรานี้นะคะ ก็คือ ไปค่ะ
พี่บัณฑิต
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
นานมากครับอยู่แต่หลังกล้องครับไม่เคยอยู่หน้ากล้องครับ
รู้สึกยังไงคะกับทำงานกับเหล่าชะนีทั้งหลายแหละที่นะคะ
happy ที่สุดแล้วตอนนี้มีความสนุกครับตื่นเต้นทุกวิครับ วินาทีนี้เราจะเจออะไรบ้างเราไม่สามารถทราบเหตุการณ์อนาคตได้เลย
อ่าจะฝากอะไรไปถึงคนที่ อยากจะทำงานกับเรา ดึงชวนเชิญชวนเขาหน่อยค่ะเพราะว่ามีน้องๆหลายคนที่อยากทำงานกับเราเหมือนกัน
ถ้าต้องการประสบการณ์ใหม่ๆตื่นเต้นเร้าใจนะครับ มาเลยครับตอนนี้สุดยอดจริงครับ
อ่ะตอนนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ต้นนะคะหรือพี่บัณฑิตของเรามากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อสปอร์ตใจดีนะคะ ก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีค่าเทอมนะคะ
ก็พี่เข้าหาด้วยนะครับ
นะคะก็วันนี้นะคะคลิปของเราก็คงจะเสร็จสิ้นกันเพียงแค่นี้นะคะอ่ะเห็นทีมงานทั้งหมดหน่อยทีมงานเข้ามาเข้ามาทีมงานเข้ามาค่ะ โทษนะคะนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้าของเราทีมงานของเรานะคะมีช่างไฟช่างกล้องโอ้ my god ระวังความนะคะ ทีมงานค่ะทีมงาน ทีมงานค่ะก็สภาพของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้ออกไปแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ของพวกเรานะทีมงาน KUSE Today ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ทำอะไรคะ
ศาสตร์และวิทยาการจัดการนะครับสาขาการจัดการการบัญชีการเงินการตลาดนะครับแรกนะครับ
ไปทักเขาหน่อยค่ะทักเขาหน่อยนึง
ศิลปศาสตร์และการจัดการนะครับประกอบด้วยสาขาการจัดการ
แนะนำแนะนำตัว
การบัญชีการเงินการตลาด
ครับก็ชื่อพี่เจมส์นะครับอยู่เอ่อวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ
น่ารักไหมคะทุกคน
เป็นไงคะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์ค่ะ